มาจ้าทุกคน นี่เด้อจ้า สวนหลังบ้านช่วงบ่ายๆจ้า นี่ค่ะ ฤดูหนาวก็ก้าวเข้ามาแล้วเด้อจ้านี่ อันนี้ก็คือพริก พริกหนึ่งกิโลครึ่งแรกนะคะทุกคน นี่เด้อจ้าหมักพริก กิโลกว่า นี่ค่ะ ตัดขั้วออก แล้วก็ ลองตากเบิ่งจ้าว่าเขาสิแห้งให้บ่ นี่จ้าลองตากดู นี่ค่ะ กา บรรยากาศสวน อากาศแบบ หนาวเย็นลงมาแล้วค่ะ นี่จ้ะ มักพริก ก็สิได้เก็บรอบที่สองอีกแล้วจ้ะกำลังแดง กำลังเหลืองนะคะ อันนี้บุ๋มลองเอาเอามะเขือออกด้วยจ้ะก็เลยลองเอาพริกใส่ดู นี่จ้ะ นี่ค่ะ มาพริกหลังบ้านเรา กะละมังน้ำนี่ก็สิได้ความ ทิ้งนะคะนี่จ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้รด ไม่ต้องรดน้ำแล้ว เพราะว่าฝนตกชุ่มตลอดจ้ะ ก็เก็บไปได้อาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังแดง นี่จ้า อันนี้ก็กำลังแดงเหมือนเดิม กำลังแดงคือเก่า จ้าทุกคน พาชมสวนอีกแล้วค่ะ นี่เด้อจ้ะ ผมก็จะได้เก็บตำน้ำพริกเห็ด นี่ค่ะ เป็นตัวอีหยังคะนี้ นอนตากแดด มาเด้อจ้า เก็บถั่วด้วยกัน นี่จ้า เก็บถั่ว ใส่แล้วเนาะ นี่จ้า ถึงอากาศสิยังหนาวอยู่แต่ก็มีถั่วให้เก็บอยู่ด้วยจ้ะ แตงก็เริ่มร่อยหรอแล้ว นี่จ้ะ แตงกวาอ่อนๆ นี่จ้ะทุกคนเก็บก่อนที่มันจะแก่นะคะ เบิ่งเด้อจ้ะอยู่ใต้ใบ อยู่ใต้ใบเต็มเลยจ้ะ สงสัยผมจะได้ข้ามไปฝั่งนู้น เห็นตรงๆยังสินึกว่าสิแก่เด้อค่ะทุกคนแต่ไม่แก่นะคะ เด็ดนี่กับปลอกๆเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้าทุกคน เก็บผักในสวนเสร็จ เก็บถั่ว เก็บพริกไปทำน้ำพริกนะคะ ก็มาเก็บไข่ไก่ต่อจ้ะ ไก่เรามีอยู่สามตัวนี่เดี๋ยวจะผมก็ให้เขากินอัน เศษผัก เศษใบไม้ในสวนนะคะทุกคนนี่จ้ะ พอมันแห้งเหี่ยวเราบุ๋มก็จะกวาดกวาดกวาดออกไปกองไว้ข้างนอกนะคะ นี่จ้ะ พอพวกเศษพวกใบอหย่างมันเหี่ยวมันแห้งมันเริ่ม เริ่มแบบแห้งเริ่มแบบเกะกะแล้วผมก็จะเอาออกไปกองข้างนอกนี่จ้า นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ ไก่แต่ละตัวนี่จ้ะผมก็เปลี่ยนน้ำให้เขา ทุกอาทิตย์นะคะทุกคน สองสามวันเปลี่ยนน้ำทีนึง นี่จ้าทุกคนค่ะ ปีนี้มาสาคักจ้ะ ปีนี้โดนทากทำลายเอียงกับมาสาคักจ้ะแต่ว่ากะมา แต่ก็ยังมานะคะก็ได้หวังว่าอากาศคงสิยังบ่หนาวคักนะคะ อีกสักเดือนสองเดือนเบิ่งเด้อจ้าหน่วยดก หน่วยกะ ดกด้วยจ้ะ ดอกก็ติดทุกข้อเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีอยู่กอหนึ่งถึงสิมาสาย เพราะว่าช่วงที่อากาศบดีเขาก็แห้ง ดอกเขาก็เหี่ยว แล้วก็เน่าเสียไปนะคะ นี่จ้ะ อยู่เทิงหลังคาคอกไก่เด้อค่ะ ถึงจะมาสายแต่ก็ยังมาให้กันอยู่ นี่จ้ะช่วงแรกๆ ดอกเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่มีลูกเลย นี่จ้ะ พ่อเขาเลื่อยออกไปเรื่อยๆแล้วเขาถึงเขาถึงติดผลติดลูกนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ฟักทองของเรา ไก่เมืองนอกนี่มากินอันนั้น มากินใบฟักทองนะคะ